ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Auto World วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับรถถัง Agni Veer รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจล่าสุดของกองทัพอินเดียที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับพลังการรบที่ทรงพลัง Agni Veer มาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบซึ่งสามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภท เช่นกระสุนเจาะเกราะ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส กระสุนระเบิดแรงสูง ฮีท และขีปนาวุธนำวิถีซึ่งทำให้สามารถรับมือกับเป้าหมายที่หลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นที่สำคัญของ Agni Veer คือการผสานระบบปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เพื่อช่วยในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายอย่างแม่นยำ ระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยสามารถประมวลผลข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ เพื่อให้ลูกเรือมีข้อมูลสถานการณ์สนามรบแบบเรียลไทม์ ในด้านการเคลื่อนที่ Agni Veer ใช้เครื่องยนต์กำลังสูงที่ให้ความเร็วและความคล่องตัวบนภูมิประเทศที่หลากหลาย ระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรนิวแมติกช่วยให้รถถังมีความมั่นคงและลดความเมื่อยล้าของลูกเรือในภารกิจระยะยาว ระบบสื่อสารของ Agni Veer ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสงครามแบบเครือข่าย โดยมีการเชื่อมต่อข้อมูลแบบปลอดภัยและความเร็วสูง ทำให้สามารถประสานงานกับหน่วยอื่น ๆ และศูนย์บัญชาการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในรถถังได้รับการออกแบบให้เหมาะสมกับการใช้งานของลูกเรือ โดยคำนึงถึงความสะดวกสบายและประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ระบบสนับสนุนชีวิตขั้นสูงช่วยรักษาสภาพแวดล้อมภายในให้เหมาะสมตลอดเวลา การพัฒนา Agni Veer สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของอินเดียในการพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยีทางทหาร โดยการใช้เทคโนโลยีและการผลิตภายในประเทศ ซึ่งไม่เพียงแต่เสริมสร้างความมั่นคง แต่ยังส่งเสริมการพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศอีกด้วย เมื่อ Agni Veer เข้าประจำการในกองทัพอินเดียมันจะกลายเป็นกำลังหลักที่เสริมสร้างขีดความสามารถในการปฏิบัติการของกองทัพ ทำให้พร้อมรับมือกับความท้าทายด้านความมั่นคงในปัจจุบันและอนาคต สรุปแล้วรถถัง Agni Veer รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นก้าวสำคัญในเทคโนโลยีรถถังที่ผสมผสานนวัตกรรมล้ำสมัยเข้ากับการออกแบบที่แข็งแกร่ง เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของสนามรบยุคใหม่ และเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ในกลยุทธ์การป้องกันของอินเดีย ขอบคุณที่รับชม New Auto World อย่าลืมติดตามเพื่อรับชมข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารที่น่าสนใจอื่นๆ